รวจยึดใบขับขี่ไปแล้ว แล้วประกันยังคุ้มครองรถเราอยู่หรือเปล่า ถ้าอยากรู้คำตอบ ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ
เคลมกับใหญ่
เมื่อครั้งก่อนผมเคยพูดไปแล้วนะครับว่าในกรณีที่เราไม่มีใบขับขี่ใดๆเลย หรือไม่เคยไปทำใบขับขี่มาก่อน ประกันไม่คุ้มครองรถเราแน่นอนครับ แต่ถ้าเราโดนแค่ตำรวจยึดใบขับขี่ หรือใบขับขี่หมดอายุ ประกันยังคุ้มครองปกตินะครับ ยกเว้นแต่ว่าเราจะโดนขนส่งยึดใบขับขี่ถาวร ประกันไม่คุ้มครองรถเรานะครับ ผมเคยเจอเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับ ลูกค้าโทรมาปรึกษาว่าเขาถอยหลังรถชนเสา บังเอิญเขาโดนตำรวจยึดใบขับขี่ไป ผมเลยตอบกลับไปว่า พี่แจ้งเคลมปกติเลยครับ พอพนักงานสินไหมมาให้นำใบสั่งให้กับพนักงานสินไหม แค่นี้ก็จบเรื่องแล้วครับ และสิ่งที่ผมอยากจะฝากเตือนเรื่องหนึ่งนะครับ นั่นก็คือเวลาคุณไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับเรื่องการเคลมสินไหม ให้ติดต่อหรือสอบถามนายหน้าหรือตัวแทนที่ขายงานให้กับคุณก่อนนะครับ อย่าปล่อยผ่านไม่งั้นคุณอาจจะเสียสิทธิ์ในการเรียกร้องสินไหมก็ได้นะครับ